ตอนนี้แพกำลังจะเข้าฝั่งนะครับ ไอช่วงเดินเนี่ยเหนื่อยหน่อย แล้วคนที่ไม่ค่อยนั่นก็จะแย่หน่อยนะเดินขึ้นไปนะร้อนเหงื่อแตกละ นี่กำลังจะเอาเรือเข้าฝั่งฮะ ต้องหาคนช่วยดึง เอาละเอาละ ฮึบ นี่ ฝีมือ มืออาชีพ ครับต้องล็อกเพื่อไม่ให้แพ้เลยนะ กลัวจะกระแทกนะครับครับต้องขยับ ถ้าไม่รู้นะครับไม่ไม่รู้ก็จะชนกัน ก็กลัวจะเลยอ๋อไม่ให้เลย ก็ไม่เลยแล้วนะครับตอนนี้เข้ามาใกล้ฝั่งแล้ว นะอันนี้ก็ เราจะให้เข้าไปพอดีเลยไม่งั้นเราก็จะชน มีเรือจอดอยู่นั่นลำนึง เราต้องเดินขึ้นไปบนโน้นนะครับ เดินขึ้นไปบนสันเขื่อนโน้นนะครับ แล้วก็จะมีรถมารับที่สันเขื่อนไอช่วงเดินเนี่ยเหนื่อยหน่อย แล้วคนที่ไม่ค่อยนั่นก็จะแย่หน่อยนะเดินขึ้นไปนะร้อนเหงื่อแตกละ นะเดินขึ้นไปบนโน้นนะ สัน
ก็ไปเลยครับมาเลยก็ไปเลยครับเลย
โน่นนะสันเขื่อน ก็
มาเป็นห้อง
ไกล
มาได้
ที่แพเข้าถึงฝั่งแล้วนะครับ ก็รอให้เรือหลบไปหน่อย ตอนนี้เราจะเดินขึ้นไปโน่นเดินก็ประมาณสัก น่าจะสองสามร้อยเมตรอะ อันนี้ พวกรอ ขึ้นมาบนแพแล้วนะครับขึ้นฝั่งแล้วนะครับ ตอนนี้จะเดิน
บ๊ายบาย
ตอนนี้จะเดินแล้ว โอ้ย ตอนนี้ต้องเดินไปประมาณสองร้อยสองสามร้อยเมตร เข้าไป แต่เขาก็มีรถมารับคนไม่ไหวจริงๆอ่ะ แบบนี้เราเดินขึ้นมาแล้ว อันนี้คือ คนที่มาเที่ยวแพก็จะท้อตรงนี้แหละ ว่าจะต้องเดินไกล บางคนเดินไม่ไหวขึ้นเนินไม่ไหว เราขึ้นมาจาก สันเขื่อนทางโน้น ไปลุยกันต่อ เดินไปเข้าร่มแล้ว พอเข้าร่มแล้วก็คงจะ ไม่ร้อนละ รีวิว ทางขึ้นท่าเรือจาก แพนะครับเพื่อจะมา ขึ้นรถตรงสันเขื่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้คือแหล่งรวยนะครับแหล่งร่ำรวยแหล่งร่ำรวย น้องๆกำลังเลือก <laughs> มุมรวยที่ขึ้นมาจากแพนะครับ เราเดินขึ้นมาจากแพแล้ว ประมาณสัก
เผื่อรวยเผื่อรวย
ห้าสิบเมตรเราก็จะมาเจอแหล่งร่ำรวย
ซื้อแล้วสองใบเลยจ้ะ
นะถ้าไม่ซื้อก็ไม่รวยนะครับ ซื้อแล้วจะรวย
นี่นะเนี่ยชอบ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 ซื้อแล้วนะจ๊ะ
อ่า เอาละนะครับนี่
อ่าถ้าได้เลขนี้นะเดี๋ยว
คุณ แอล แอลแอลเอาแล้วครับ
หาหมอแพ้อีก
ตอนมานี่ ลอยเลยเฮีย เออ เอาเรามาถ้าจะให้มี มีแรงกันนี่ครับแวะข้างทาง แหล่งร่ำรวยครับแหล่งร่ำรวย แหล่งร่ำรวย
ตรงไกลชายนะ
นั่น
เรือเราสั้นไปหน่อย
นั่นไอ้สองคนที่ลาหลังครับหมดสภาพ หมดสภาพครับ เอาแวะตรงนี้สักหน่อยเดี๋ยวจะมีแรงเนี่ย บรรยากาศยามเช้านะครับที่เกาะวาเลนไทน์เหนือเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก พระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยมากครับ